สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูเทคนิคการ Copy ข้อมูลในตาราง Excel แล้วนำไปวางแบบกลับด้านกันอย่างนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลเดิมเนี่ยอยู่ในตารางพนักงานเป็นแนวนอนเรียงกันตามคอลัมน์ต่างๆนะครับ ผมจะเอามากลับกันนะให้ตัวคอลัมน์เนี่ยมาเป็น row นะครับแล้วเอาข้อมูลไปใส่ในแนวตั้งแบบนี้นะครับ ซึ่งผมต้องการจะทำ label นะไปติดตามโต๊ะทำงานนะครับ เป็นติ๊กเกอร์แบบนี้ ซึ่งข้อมูลที่ผมมีเนี่ยเป็นตารางพนักงานแนวนอนนะเราจะ Copy มาวางกันโดยที่ไม่ต้องมานั่งทำทีละช่องแบบนี้นะครับ เริ่มเลยนะ ให้ท่าน Copy ครับทั้งแถวเลยนะลากคลุมแล้วก็ Copy ทั้งแถวมาเลย จากนั้นมาคลิกที่ที่หมายปลายทางก่อนจะวางนะครับ ให้ไปคลิกเมนู Paste โดยที่คลิกลูกศรชี้ลงแบบนี้เพื่อเลือกเมนูอื่นๆออกมาก่อนอย่าเพิ่งวางนะครับ เลือกเมนูอื่นๆออกมาก่อนแล้วจะวางแบบพิเศษกันนะครับ สัญลักษณ์ transpose หรือลูกศรนะครับชี้ไปทางด้านขวาและชี้ลงด้านล่างแบบนี้คือการกลับกันเห็นไหมฮะข้อมูลที่เรียงกันในตารางเป็นแนวนอนหรือเป็น row อยู่เนี่ยก็จะถูกกลับกันแล้วนะครับ ลองดูอีกอันหนึ่งนะครับ ลากคลุม Copy ก่อนจะวางคลิกก่อนมาเลือกอื่นๆของ Paste เลือก Transpose นะครับ หรือลูกศรชี้ขวาชี้ลงแบบนี้ นะครับ เมื่อเอามาแล้วเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ารหัสมันจะ auto ไปทางทิศขวาเนื่องจากเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับ เราก็เซตตัวหนาตัวบางตามปกติของเราได้เลยนะครับที่ตำแหน่งได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคในการ Copy ข้อมูลจากตารางใน Excel เนาะแล้วมาวางในแบบกลับด้านกันนะครับ ก็จะช่วยให้เราสะดวกและทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ